โยทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะผม วันนี้อยู่กับเกม Eggy Party มีแม้กระทั่งการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของ Eggy Party ในธีม Christmas Eve จะมีอะไร มีแม้กระทั่งระบบการตกปลา ชิงช้าหมุน และขี่มอเตอร์ไซค์หิมะ โดยรอบเกาะก็จะมีนาฬิกาน้ำแข็ง เปียโน เยติ และหมีรูปปั้นน้ำแข็ง แถมยังมีการแข่งขันลานสกี เพื่อให้เราได้ดูวิวรอบๆของเกาะอันสวยงาม และตระการตา แล้วก็ยังมีกิจกรรมช่วงเทศกาลคริสต์มาสต่างๆ ที่ไม่ควรพลาด และคอยรับของรางวัลอีกมากมาย แม้กระทั่งมีกิจกรรมร่วมเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็จบการนำเสนอในคลิปนี้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ Happy New Year ทุกคนและ Merry Christmas กันทุกคนด้วยนะคะผม วันนี้ก็ขอฝากตัวทุกคนลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย